เดี๋ยววันนี้มึงมี stunt ด้วยเหรอ
พอดีว่าวันนี้ต้องขับรถไงแบบหวาดเสียวก็เลยมี stunt มาตามมาดู น้อง stunt ครับ
stunt นะ
สตันแมนนะ
เอากระเป๋าเท่าไหร่ดี
นี่ ได้อยู่ ถือว่าได้แต่ว่าอาจจะหน้าตาดียังไม่เท่าอีกนิดนึง ต้องอีกนิดนึงต้องอีกนิดนึง ให้น้องเขาพักผ่อนกันนะ เดี๋ยวจะซวยเอา
เดี๋ยวมึงจะได้พักยา
โอ้ย ขี้อายนะเฮานะคะนะหูแดงหน้าแดงไปตกไปเสี่ยง
โอ้แม่ไม่ใช่ขี้จุนะแม่ก็พูดไปตามที่ตัวเล่าแม่ฟังนั่นนะ ไม่ต้องอายนะตัว
แม่โคตรมัน แม่โคตร
ถ้าไม่อยู่เดี๋ยวแม่ไปต่อเลย
ของกินบ้านเฮา
ฟังให้ดีนะ
ฟังขยากจนเพอ
มากลืมน้ำลาย
ไม่เคยฟังงงเลยดิ
งงอะไรงงงงง
เพลงเหนือเหรอ
เดชานนท์ ที่เป็นฮ้องคู่กับจรัญมโนเพชรเขาจะร้องคู่
โอ้โห มาเป็นแพ็คคู่เลยหมอกันแม่ลูกจริง
คู่หู
อันนี้ตริวอันนี้ตริว
ลายน็อตมาใช่ปะ
เศร้าซึมเศร้าซึมโอ้ยนุ่นเศร้าซึมนุ่นเศร้าซึม
เศร้าซึม
เขินอายเขินอาย
อันนี้เขินอายตริวมีสองคนตริวตริวตริวสองคน ดูบ่อย
ไม่ดัง
ดิว
ทำไมวะ
ทุกคนเรามีไพ่ล็อกไว้ให้
เป็นแมวมีปมด้วย
ไปนั่ง
มาจะได้รู้ว่าใครอยู่ไหนเลยกูลองเลยกูถาม บอกว่าดูเป็นนี่บอกว่าดูเป็นดาวตกบอกดูเป็น
FoureveryouProject จะดังหรือเปล่านะ
success ไหมอ่ะมา
เอากี่ใบจกเลยใบเดียวใบเดียวใบเดียวเท่านั้น
จกเลยจกเลยจกเลย โอ๊ต ถ้าไม่ดีจับไป
Nine of Swords
แปลว่าอะไร
ดีเฮ้ย
จริงปะแปลว่าอะไรอ่ะ
ไพ่อัศวินก็ไพ่อัศวินขี่ม้า
แล้วประมาณว่าไง
ก็ feel แบบสู้อ่ะแบบคนสู้อ่ะเหมือนแบบ
ใช่สู้อยู่
สู้มากตอนเนี้ย
สู้ตลอด
ไพ่เมื่อกี้แปลว่าอะไร
นี่นะครับ เราเปิดดูกันเรียบร้อยแล้วว่ามันคืออะไรนะครับที่ผมจับได้นั่นก็คือเขาบอกว่า มันอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าจะได้ผลที่สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ
โอ้
แล้วตอนนี้เราก็
กำลังเหนื่อยกันอยู่
ใบนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นศูนย์รวมของครอบครัว ก็น่าจะเป็นตอนซีรีส์ on แล้วแหละก็จะมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นครอบครัวของพวกเรานะครับ
ก็ถือว่า success นะครับมาใช้บริการดูดวงใหม่ได้ในครั้งหน้า
ได้ครับ เก่งมากเลยครับ
ยามยามยามเมื่อฝนยามเมื่อ
ยามฝนเทลงมาเทลงมา
เทลงมา
ให้ความรักให้ความรัก
ยามเมื่อฟ้า
อ่ะแก๊งตรงนี้นะหน้าห้องต้องเคลียร์ให้หน่อยจ้ะ
ให้ความรักเราทั้งสอง เป็นดอกให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ ว่าอะไรหักเจ้าเหมือนกันนะ
พี่ติวเตอร์จะมาเตรียมให้น้องๆทุกคนนะครับ
เป็นพี่ติวเตอร์เหรอ
พี่ติวเตอร์
ครูพี่ต้นหลิว
ครูพี่ต้นหลิวได้ยินไหมติวไหม ได้ยินพี่ไหม ไม่เสียงดังนะ พี่ติวเตอร์
โดนใครเมินเหรอ คนนี้เหรอเมินเขา ยังเป็นพี่ติวเตอร์อยู่เลย
1 2 3
โล
จบแล้วจ้า
เป็นไงบ้างวันนี้คิวสุดท้ายแล้ว
มันก็ใจหายแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยที่แบบว่าถ่ายเสร็จแล้ว แต่ก็ใจหายที่แบบว่าเราจะไม่เจอกัน
พวกพี่ๆอย่างพี่แม็กกี้อะไรเงี้ยพี่บาสเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไปดูเลย ไป พอแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อ้าวไม่รู้จริงหรือเปล่า สวัสดีครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วมุกอีกแล้วเมื่อกี้ยังเล่นไม่จบเลย
อะไรก็ไหว
กูว่าไม่ได้ละ
พี่บาสปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องไง กลับบ้านนี่
คนอื่นก็ปิดกล้องแล้วนี่จบแล้วคนเดียว
อันนี้กล้องเบื้องหลังเรายังไม่ปิด เราสองคนยังไม่ปิด
ยังไม่ปิด
อีกสี่คนปิด
เพราะว่าเราอยู่ถึงไหน
เราอยู่ถึงสุดท้าย มาคนแรกกับสุดท้าย มาคนสุดท้ายกับคนสุดท้าย ไม่มาก็กับคนสุดท้าย เอา ไปสัมภาษณ์คนปิดกล้องก่อน
ได้ คิวสุดท้ายและซีนสุดท้ายแล้วรู้สึกยังไง
ใจหายอ่ะ ต้องกันเร็วอ่ะเร็ว
ถึงวันแรกเลยยังจำวันแรกแบบ วันแรกได้แม่นมากวันแรกอ่ะ
ฝากด้วยนะครับเรื่องนี้เราดีใจมาก
ดีใจมากครับ
ดีใจพูดเหมือนจะไม่เจอขอให้ภาคสองไงภาคสอง
ภาคสอง
part สอง part สองเราได้เจอกัน
ฝากอีสเตอร์
ครับแล้วก็ฝากหมอฮิวด้วยนะครับ
เจอกันในซีรีส์ครับ
เจอกันในซีรีส์ครับ
เจอกันในซีรีส์
ครับ
ดูย้อนหลังได้ที่
ได้
ทาง VTV
ครับผม
นะครับ
ปิดกล้องนะ1 2 3 ปิดกล้อง
เอาใหม่ไหม
Love is everywhere.